สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันในช่องเอ Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอจะมาทำเมนูแตงผัดไข่ค่ะ เอใช้แตงร้านหนึ่งลูก ไข่ไก่สองฟองนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน นำกระเทียมที่เราทุบไว้อะค่ะ ลงไปเจียวให้หอม ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่สองฟอง ผัดไข่ให้สุกนะคะเพื่อนๆ พอไข่สุกแล้วเราก็ใส่แตง ผัดสองอย่างนี้รวมกัน เอาจนแตงสุกเลยค่ะ พอแตงสุกแล้วเราก็จะเติมเครื่องปรุงด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ มาทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ